คือว่า
ครับ
ผมก็ไม่ได้อยากจะรบกวนคุณมากมายอะไรหรอกนะครับแต่ว่าไหนๆก็ไหนๆแล้ว100ได้ไหมครับไม่ได้พกตังค์ติดตัวนะครับเออคงไม่เป็นการรบกวนคุณมากเกินไปเนาะ
ครับคนไทย
ถึงหรือยังครับ มองไม่เห็นอะไรเลยอะ
ยังไม่ถึงฮะ ถ้าคุณรีซอร์มองไม่เห็นลงไปเดินก็ได้นะคะ
ลงไปเดินเหรอครับ
อยากลงไปเดินไหมครับ
ถ้ามันเป็นความต้องการของคุณ Midnight ผมก็ ลงเดินก็ได้ครับเฮ้ยวอเตอร์จอด
ขับไปเลยครับ เดี๋ยวมินไนท์เดินไปกับเขาแหละ
ได้ครับ
ฮะ คุณแล้วคุณ Midnight ไม่ไปกับเขาเหรอครับ
อ้าวก็คุณเดินมินไนท์ก็เดินไง
แต่โรงพยาบาลมันไกลมากเลยนะครับ
คุณยังคลานจากบ้านมิดไนท์แล้วบอกใกล้ถึงได้เลย
งั้นเดินก็ได้ครับแต่ไม่เป็นไรแน่ใช่ไหมครับ
ไม่ครับ
อ๋อ ครับ
เจ็บไหมครับ
เปล่าครับไม่เจ็บตรงไหนเลยครับ
ผมว่าน่าจะประมาณอีกประมาณ 4-5ชั่วโมงน่าถึงอยู่
ไกลหัวใจครับ
ไกลหัวใจ
ผมเดินเองก็ได้ครับคุณ Midnight ไม่เป็นไร
ขึ้นไหมครับ
ผมเดินเองก็ได้ แต่ให้ผู้หญิงอุ้มผู้ชายมันดูยังไงยังไงอยู่นะครับ
ก็คุณเจ็บไม่ใช่หรอ
มันก็จริงแต่ว่า <sighs> ดูไม่เป็นสุภาพบุรุษเอาเสียเลย
<laughs> ไม่เป็นไรหรอกครับ มิดไนท์เข้าใจได้ ก็ตอนนี้คุณเจ็บไง
ผมไม่น่ามาเลยอะเป็นภาระคุณแย่เลยอะมาเยี่ยมบ้านคุณแถมให้คุณเดินไปส่งโรงพยาบาลอีกอะ
ใช่ฮะ
ผมนี่เป็นผู้ชายแย่เนาะ
นิดหน่อยครับ
อ๋อ <chuckles> ครับผม
แต่เป็นแบบนี้ก็ดีอยู่แล้วครับ
ทำไมล่ะครับ
ก็ลองมองหาคนที่เขารับเรื่องแย่ๆของเราได้สิครับ คนคนนั้นแหละครับที่อยากอยู่กับเราจริง
ดาวสวยดีนะครับ
พระจันทร์สวยกว่าครับ
อาดาวอังคารเป็นไงล่ะครับสวยไหมครับ
ไม่เคยขึ้นไปครับ
โอ้ ดาวพุธก็โอเคนะพฤหัสศุกร์โอ้โฮก็เท่ดี
มองดาวศุกร์แล้วรู้สึกดีครับ
ทำไมล่ะครับ
มองดวงจันทร์ทีไรเหมือนรู้สึกว่าต้องไปทำงานแล้วทุกที
อืม
คุณไม่รู้สึกหรอ
ไม่นะครับทำไมเหรอ
ก็วันจันทร์ไงครับ คุณน่าจะเหนื่อยมั้ง
เอ๊ะเอ่อเออใช่ๆจริงๆด้วยครับ
ไม่แน่ขอโทษครับ
<sighs> ขอโทษผมเรื่องอะไรครับเนี่ยมันอีกไกลมากเลยนะครับคุณ Midnight จะไม่เป็นไรจริงๆเหรอ
ไม่เป็นไรครับ
อุ๊ยๆคุณ Midnight ดูนั่นดิ
เอ้ย มาไงอ่ะ
เฮ้ย
ใครอ่ะ
ไม่รู้สิครับ ไม่มีคนนั่งด้วย
แลมโบกินีนะคะ
งั้นเรา
ไม่ใช่ซาเล้งจะมาจอดทิ้ง
ใช่ ใช่ครับบังเอิญมากๆเลยครับ
ทิ้งไว้นี่แหละครับ เดินไป
อะ
ของใครก็ไม่รู้ว่าไม่นไม่เอาไปหรอก
คุณ Midnight นี่เป็นคนดีจริงๆเลยนะครับ
<laughs> หรือว่าคุณอยากจะ
อ้าวไม่ครับมันเป็นของคนอื่นเราไม่ดีกว่าเพราะว่ามันไม่ใช่ของของเราอะเนาะ
<laughs>
เผื่อเจ้าของเขากลับมาหารถของเขาอาจจะแบบว่าตามหารถของเขาไม่เจอน่าสงสารแย่เลย
ก็จริงครับ
ครับผมใช่เดินต่อไปเลยก็ได้ครับ
แต่คุณรีบหรือเปล่าครับ
ไม่รีบครับ
เอารถไปก็ได้ฮะ
แต่มันไม่ใช่รถของเรานะ
ใช่ครับ มันไม่ใช่รถของมิดไนท์ไม่ใช่รถของคุณใช่ไหม
ไม่ใช่ครับมันจะไปใช่รถของผมได้ยังไงล่ะถ้าผมอยู่บนหลังคุณ Midnight ผมจะเอาเวลาไหนไปเบิกถูกไหม
ก็จริงด้วยฮะ พูดตรงๆได้นะครับมินไนโง่
ทำไมถึงพูดอย่างนั้นล่ะครับคุณ Midnight ไม่ได้โง่หรอกคุณ Midnight แค่ไม่รู้
แล้วมันไม่โง่ตรงไหนวะไอ้เหี้ย ไอ้ครับดีจังเลย
ครับ
ดีใจขึ้นมาเยอะเลยฮะ
ครับผม
แล้วหิวไหมครับ
กินข้าวไปแล้วครับเมื่อสักครู่นี้
กินข้าวกับอะไรครับ
ตอนที่อยู่บ้านคุณกินป๊อปคอร์นไปนะครับ
นึกว่ากินข้าวกับช้อน
<coughs> ช้อนกับส้อมเลยเนาะ
ใช่ครับ
แล้วคุณล่ะครับกินข้าวกับอะไรอะ
กินข้าวกับมือครับมินไนเป็นคนบ้าน
อ๋อแล้วมีใครกินข้าวกับคุณหรือยังครับ
ๆคนในแก๊งฮะ
อ๋อ
กินด้วยกันทุกวันเลย
ดีจังเลย อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันด้วย
ครับผมแล้วคุณลีซอมีใครกินข้าวด้วยหรือยังครับ
หมาที่บ้านนะครับใช่ครับหมา
ดีเลยฮะน่ารักมาดูเลย
เพราะว่าคนในแก๊งก็ไม่ค่อยว่างกันนะครับ
คุณลีชอชอบหมัก โทษค่ะ
คุณลีชอ ลีชอก็ได้ครับชื่อน่ารักดี
มินไนไม่ค่อยเก่งชอช้างชอช้องกับชอโชอ่ะ
ลีชอ
คนนี้ชอ
ลีชอก็ได้ครับน่ารักดีครับผมชอบ
คุณลีซอถูกไหม
ถูกแล้วครับ
คุณลีชอชอบหมากไหมฮะ
ชอบครับถึงได้เลี้ยง
บู
น่ารัก
้
อือฮะ ว่าไงนะครับ
ไม่มีอะไรค่ะ
อ๋อคงจะหูฝาดแล้วคุณ Midnight ได้เลี้ยงน้องหมาหรือน้องแมวบ้างไหมครับ
เลี้ยงแมวฮะ
อ๋อย ผมก็อยากเลี้ยงแมวเหมือนกันผมเป็นทาสแมว
แมวตัวใหญ่ด้วยแต่มินไนท์เอาไว้ในกรงอะครับมันชอบมาเฟียเฟีย
โอ้โฮ ในกรงเลยเหรอครับ
ใช่ครับ
แมวหรือเสือครับนั่น
ทำไมถึงชอบแมวเหรอครับ
ไม่รู้สิครับมันน่ารักดีอะเห็นมันเป็นไม่ได้มันน่าหมั่นเขี้ยวหน้ามันกลมๆดี
บางตัวมันก็ผอมนะครับ
ฮะ
มินไนท์เห็นบางตัวมันก็ผอมนะ
ผมชอบตัวมันแบบตุ้ยนุ้ยๆแก้มตุ๋ยหน่อยอะ
ก็น่าจะต้องให้มันกินเยอะๆมาครับ
ให้ผมวิ่งแทนไหมครับผมเห็นคุณแล้วเหนื่อยแทนเลยอะ
ไม่เป็นไรครับปกตินี่นอนดึกทุกวันเลยอะฮะ
ก็มีบ้างครับผมเป็นเด็กดีครับแม่บอกให้นอนดึกก็เลยนอนเช้าเสียเลย
ถือว่าไม่ขัดคำสั่งครับ
ครับผมผมรู้สึกเกร็งจังเลยเวลาอยู่กับคุณไม่กล้าพูดครับ
ครับ
แล้วก็ไม่รู้จะพูดอะไรด้วยถ้าผมพูดอะไรแปลกๆออกไปนี่คุณ
<coughs>
Midnight จะไม่เป็นไรใช่ไหมครับ
ไม่ครับเป็นอะไรเหรอครับ
อ๋ออ๋อเปล่าครับเผื่อผมชวนคุยเรื่องไร้สาระแล้วถ้าเกิดว่าคุณ Midnight ไม่ชอบก็แย่เลย
มินไนท์ดูเป็นคนมีสาระเหรอครับ
ก็อาจจะมีครับ
ไม่มีบ้างก็ได้ครับมินไนท์ขอโทษนะครับที่วันแรกจำไม่ได้อะตอนที่คุณขอเบอร์ที่อู่อะ
<chuckles> เราไม่ได้เป็นคนขอด้วยซ้ำครับคือตอนนั้นมันเป็นจังหวะชุลมุนด้วยแหละผมเข้าใจว่าคุณแต่งรถอยู่ด้วยแล้วเผอิญว่าม้าผมก็เดินเข้าไปทักคุณเห็นว่าคงจะเป็นแก๊งที่เพิ่งเข้ามาใหม่แหละมั้งเขาก็เลยขอเบอร์เอาไว้ครับ
วันนั้น
แต่ผมไม่ได้ตั้งใจจะเมมเบอร์คุณนะผมได้ยินว่าเป็นอีกเบอร์อีกคนหนึ่งก็เลยเมมดูแต่ว่าก็เป็นเบอร์คุณเสียได้
มินไนท์ก็ไม่รู้ว่าเป็นเบอร์คนเหมือนกันแต่
เราเจอกันแวบๆเฉยๆครับไม่ได้เจอกันแบบว่าต่อหน้าคุณอาจจะจำไม่ได้ก็เป็นปกติแล้วล่ะครับ
ครับ
แล้วนี่ไม่ไปนอนแล้วเหรอครับเห็นบอกว่าคุณกำลังจะไปนอน
ให้คุณหายดีก่อนแล้วแหละค่ะแล้วก็ค่อยไปก็ได้ครับ
ผมรบกวนคุณเยอะมากๆเลยอะไหนจะไปหาคุณที่บ้านด้วยทั้งที่ไม่ได้มีธุระอะไร
ไม่เป็นไรครับไปได้
จริงๆคุณก็มาได้นะ
ไปไหนฮะ
บ้านของ XD ไงครับ
อืมมีอะไรให้เล่นบ้างครับที่นั่น
ก็จะมีโต๊ะคาร์บอะครับแต่ว่าบ้านคุณก็น่าจะมีอยู่แล้วแล้วก็มีตู้เปลี่ยนเสื้อผ้าครับแต่ว่าที่บ้านคุณก็น่าจะมีอยู่แล้วมีตู้เซฟด้วยครับแต่ว่าคุณน่าจะเปิดไม่ได้ไม่มีอะไรเลยครับ
ครับ ไม่มีเลยเหรอคะ
ครับทำไมล่ะครับคุณอยากไปเล่นอะไรเหรอ
อืม
คุณอยากเล่นอะไรไหมล่ะ
เล่นได้เหรอคะ
อ่าก็เล่นได้ครับใช่ครับ
น้องหมาครับ
อ๋อเออใช่ๆน้องหมาน้องหมาน้องแมว
ใช่ครับก็คุณบอกว่าคุณมีแมวมีหมาถูกไหมฮะ
ที่บ้านคุณก็น่าจะมีแมวสินะครับ
คุณอยากเล่นแมวเหรอ
ก็อยากครับคุณมาถูกทางใช่ไหมครับเนี่ย
ไม่รู้ครับไปไหนก็ไม่รู้เนี่ยไม่ถูกเหรอ
ใกล้จะถึงแล้วใกล้จะถึงแล้วสู้ๆนะครับผมเป็นกำลังใจให้แล้วก็เป็นภาระให้ด้วยครับสู้ๆครับ
ขอบคุณครับ
หุยเล่หุยมิดไนท์สู้สู้
<laughs>
มิดไนท์สู้ตาย
คุณชอบเต้นเหรอคะ
ไม่ครับเป็นคนขี้อายครับให้เต้นอะไรเต้นไม่ได้จริงๆครับ
อ๋อโอเคฮะ
แล้วคุณมิดไนท์ล่ะครับชอบเต้นไหมครับ
Midnight เต้นไม่เป็นค่ะ
ว้ายเป็นคนขี้เขินขี้อายเหมือนกันสินะครับ
เต้น เต้นเหมือนคนธรรมดาเขาไม่เป็นอะค่ะ
อ้อๆทำไมล่ะครับ
ก็เป็นคนพิเศษไงคะ
ใส่ไข่สองฟองเสียด้วย
ทำไมโรงพยาบาลไม่มีคนเลยฮะ
<chuckles> ไม่ใช่โรงพยาบาลนี้ครับ
<laughs>
มันโรงพยาบาลตรงนี้มันไม่มีนะครับคุณมิดไนท์เล่นมุกแหละ <chuckles>
ต้องวิ่งไปทางนี้เหรอ
ตรงไปครับใช่ผมเป็น GPS ให้ ตรงไป500เมตรครับ
<laughs> โอเคฮะ
กลัวคุณมิดไนท์จะลำบากจังเลยเป็นภาระหรือเปล่า
แต่วันนั้นมิดไนท์ไปโรงพยาบาลไหนมานะ
อ้อ
โรงพยาบาลมันอยู่แล้วมิดไนท์ต้องขึ้นสะพานไหมอะ
ตรงไปครับ เอ่อไม่ต้องครับคุณมิดไนท์จะปีนขึ้นสะพานหรือไงครับ
<laughs>
เลี้ยวขวาครับ
ทางนี้เหรอคะ
ครับ
ตรงไป
ครับผมหน้าเดิน <coughs> คุณมิดไนท์จะวิ่งไม่ใช่เหรอครับ
<laughs> ก็อยากจะใช้เวลาให้มันนานๆหน่อยค่ะ หมายถึงว่าถ้าทำอะไรเพื่อใครได้บ้างมิดไนท์ก็จะทำครับเหมือนคนในแก๊งไง
นี่ขนาดผมแค่รู้จักกันไม่กี่วันผมเป็นคนภายนอกเสียด้วยซ้ำคุณยังดูแลดีขนาดนี้ผมละอิจฉาคนในแก๊งคุณจริงๆเลยอะครับคนใน
มิดไนท์ ครับ
Haram คงจะได้รับชีวิตที่สดใสแล้วก็คงจะมีคุณภาพมากๆเลยนะครับ
ยังไม่ถึงกันอีกเหรอ
ก็ใกล้แล้วฮะ
ให้ผมไปส่งไหมครับอีกนิดเดียว
ใกล้แล้วครับ
ไม่งั้นผมว่าขาน่าจะหักนะครับ
ใกล้แล้วครับใกล้จะไปนอนแล้วครับเนี่ย
ให้ผมไปส่งไหมอีกนิดเดียวเอง
ไม่เป็นไรอุตส่าห์วิ่งมาขนาดนี้แล้วอะจะถึงแล้วอะใช่ไหมครับคุณ
อ๋อ
Midnight
ครับมิดไนท์ขอสานต่อความฝันก่อนนะครับ
สู้ไหมครับ
สู้สู้ไหมฮะ
สู้ครับ
มันต้องมีพลังกว่านี้
สู้โว้ย
มันต้องสู้กว่านี้
มันต้องสู้ขนาดไหนล่ะครับ
สู้
สู้
ใช่แล้ว อ้าวใครตาย
อ้าว
อ๋อยัง ทางไหนฮะตรงไปอีก
ตรงไปอีกนิดหนึ่งครับจะถึงแล้วครับคุณ Midnight เก่งที่สุดเลยครับ
บอส
ว่าไง
ทำอะไร
วิ่งไงไม่เห็นเหรอ
วิ่งทำไม
เอ้าวิ่งดิไม่วิ่งจะถึงปะ
แล้วรถอ่ะ
ต้องพูดถึงอยู่เลยอะแล้ว
ไม่มี
สู้ๆครับบอส
thank you ครับ
ขาได้แข็งแรง
นั่นแหละเอาไว้เตะมึงไง
ฮะ
โทษทีครับ
จะถึงแล้วครับคุณ Midnight ภายในอึดใจเดียวอยู่ข้างหน้าแล้วครับเส้นชัยอยู่ข้างหน้า
อีกนิดเดียวเท่านั้น
ตูนบอดี้สแลมนี่ชิดซ้ายเลยนะครับเนี่ยวิ่งตั้งแต่เหนือลงใต้ ของจริง
สุดยอดไปเลยแต่มินไม่เคยวิ่งขนาดนี้มาก่อนเลยนะเนี่ย
ผมว่าน่าจะเป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้ายหรือเปล่าครับ
ผมก็ไม่เคย มานั่งอยู่บนหัวใครแล้ววิ่งนานขนาดนี้มาก่อนเหมือนกันครับ
เหรอครับ
ใช่ใช่ครับ
ควรดีใจใช่ไหมเนี่ย
ดีใจสิครับมันเป็นเรื่องที่ดีมาก
ไปฮะ เข้าโรงพยาบาลกันฮะ
ใช่ครับควรจะเข้าตั้งนานแล้วครับ
มินายขอโทษครับที่พาหลง
ไม่เป็นไรครับคิดเสียว่าเป็นเรื่องดีที่ออกกำลังกาย
ครับ
โอ้โฮส่งถึงที่เสียด้วย เย้
อ้อคุณต้องเปลี่ยนชุดก่อนปะ
เวลาเหี้ยจบ
ใช่ครับใช่ๆๆ
โอเคเลย
คือว่า
ครับ
ผมก็ไม่ได้อยากจะรบกวนคุณมากมายอะไรหรอกนะครับแต่ว่าไหนๆก็ไหนๆแล้ว100ได้ไหมครับไม่ได้พกตังค์ติดตัวน่ะครับเออคงไม่เป็นการรบกวนคุณมากเกินไปเนาะกระเป๋า17ครับ
ครับคนไทย
ไม่เลย
ว้าวขอบคุณครับ
<laughs> ครับผม
ใจดีมวกไปรอข้างนอกก็ได้นะครับ
มินายโอเคฮะ
โอเคใช่ไหมครับ
ครับ
โอเคก็ดีแล้วครับเดี๋ยวไว้วันหลังผมเอาเงิน100บาทไปคืนที่บ้านนะครับผมสัญญาผมจะคืนทุกบาททุกสตางค์
ครับ ไม่เป็นไรครับไม่คิดมาก
ตั้ง100เลยนะครับคุณ Midnight มันก็เป็นเงินเหมือนกันนะ
มินายให้ผ่อนวันละบาท
ผ่อนวันละบาท ก็คือว่าผมต้องจ่ายวันละบาท
ใช่ฮะ
ที่บ้านคุณเหรอครับ
ใช่ครับ
โอ้ถ้าอย่างงั้นก็ได้ครับวันละบาท
คืนช้าคิดดอกเบี้ยนะฮะ
สบายครับเรื่องเงินผมตรงเป๊ะทุกวันอยู่แล้วครับไม่ว่าผมจะยืมเงินใครผมก็จะคืนตามวันกำหนดแล้วขากลับนี่ยังไงครับคุณ Midnight คุณ
นะครับได้ได้
ขา
อ้าวเขาหายไปไหนแล้ววะ
คงจะไม่เดินกลับสินะครับ
ขายังอยู่ฮะ
ได้ครับได้ เรียบร้อยแล้วครับ
อ๋อหมายถึงว่าเราจะกลับยังไงใช่ไหม
คุณให้ผมไปส่งที่บ้านไหมครับ
คุณจะไปส่งมินายยังไงฮะ
ก็คงหารถแถวนี้แหละครับหรือคุณ Midnight อยากจะเดินล่ะครับ
ลองดูไหมครับเผื่อจะได้ feel เดียวกัน
<clears throat>
มินายล้อเล่น
เดิน แม่แต่ว่าถ้าคุณจะให้ผมเดินผมก็เดินได้นะสบายอยู่แล้วแต่ว่าไหนๆคุณ Midnight ก็จะไปนอนแล้วก็รีบไปส่งจะดีกว่า
ครับ
แล้วรถล่ะครับ
นั่นก็รถนู่นก็รถนู่นก็รถครับแต่ไม่ใช่ของเรา
<chuckles> จริง จริงด้วย
เอ้า อันนี้รถใครอะ
อ๋อ รถเพื่อนผมเองครับสบายครับ
อ๋อโอเคครับคุณลีซอนี่อัธยาศัยดีนะครับ
หือ
ก็
ทำไมครับ
หมายถึงว่าเป็นคนอัธยาศัยดีครับ
อ๋อเห็นใครๆก็บอกอย่างงี้ก็นิดหนึ่งครับ
ครับ ที่เธอยิ้มแต่สบตาฉันมันคืออะไร
ถึงแล้วครับ
ขอบคุณครับ
ฝันดีนะครับ
ฝันดีครับ
เอาไว้เจอกันครับ
เจอกันครับ